ผ่อนปลนมาตรการเกี่ยวกับสถานศึกษาหนึ่ง
ค่ะ
กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโรงเรียนทั่วทั้งประเทศเลยนะคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมาที่บรรยากาศของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับหลังจากเปิดเรียนมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
หนึ่ง กรกฎาคมสถานศึกษาเนี่ยเขาปรับตัวให้เป็น new normal ซึ่งหลังจากทางด้านของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะการปฏิบัติตัวของบุคลากรนักเรียนในรูปแบบของ new normal แล้ว
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับ คุณสุรินทร์มั่นประสงค์นะครับก็มีการเปิดเผยพูดคุยกับทีมข่าวว่าถึงผลการดำเนินมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วง สาม วัน สี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยจากมาตรการป้องกันการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนที่กำหนดให้มีการใช้ประตูทางเข้าออกนะครับเป็นมาตรการความปลอดภัยของนักเรียนเฉพาะการรับส่งนักเรียนการแล้วก็ในผู้ที่มารับด้วยนะครับต้องมีการลงทะเบียนทุกครั้งนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ทุกๆ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ค่ะ
ก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยจะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิในกรณีที่นักเรียนที่มีไข้หรือว่ามีอุณหภูมิสูงนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาให้นักเรียนเนี่ยหยุดเรียนโดยทันทีนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็ยังพบปัญหานะคะที่เกิดขึ้นด้วยคือน้องๆเนี่ยลืมสวมหน้ากากอนามัยค่ะน้องๆนักเรียนนะคะหรือว่าบางทีอาจจะลืมอุปกรณ์ส่วนตัวเพราะว่ามีการเออบอกแจ้งไปตั้งแต่ผู้ปกครองแล้วนะคะก่อนเปิดภาคเรียนแล้วล่ะค่ะว่าให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมช้อนส้อมแก้วน้ำนะคะของตนเองติดมาด้วยแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีสำรองเอาไว้ให้กับนักเรียนเนี่ยในเบื้องต้นแล้วในกรณีที่น้องๆอาจจะลืมหรืออาจจะทำหายในระหว่างเรียนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามาตรการป้องกันต่างๆนี้เนี่ยทางผู้ปกครองเอ่ยนะคะหรือจะเป็นคุณครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆรวมถึงนักเรียนด้วยก็มีความใส่ใจค่ะแล้วก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะแน่นอนว่าโรงเรียนก็จะมีความเข้มงวดกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือในทุกๆวันศุกร์ก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อป้องกันต่างๆให้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะสบายใจหายห่วงได้นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับผม ใช่แล้วครับก็เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้ว่าเอ่อเอ่อขอโทษนะฮะท่านผู้อำนวยการสักนิดอ๋อไม่มีนะฮะคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาเปิดเรียนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสองสัปดาห์หลังจากเปิดมาก็มีการประชุมพูดคุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคุณครูและก็บุคลากรภายในสถานศึกษานะครับว่าพบปัญหาอะไรกันมาบ้างก็ต้องมีการปรับกันไปเรื่อยๆฮะคุณผู้ชมอืม
ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะและที่สำคัญคุณภูผาคะพอเข้าโรงเรียนไปแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอตรวจผ่านประตูไปปั๊บประตูจากตึกจะไกลกี่กิโลก็ปล่อยไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับ
ในระหว่างระยะทางนั้นเขาจะมีจุดนี้เลยค่ะอันนี้ทำมาใหม่เลยในช่วงนี้เลยนะคะคือมีจุดในทุกๆประมาณหนึ่งถึงสอง
โอ้
เมตรเนี่ยจะมีจุดของการล้างมือ
ครับ
มีบริการสบู่ไว้ให้ มีบริการเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ตลอดก่อนจะถึงตึกด้วยค่ะ
โอ้โฮดีเลยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ถ้าสมมุติว่าผมย้อนกลับไปที่โรงเรียนเนี่ย ผมอยากได้บรรยากาศแบบนี้นะ
ค่ะ ไม่กี่ปีเองค่ะคุณ <laughs> ถูกต้องค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเหงาประมาณสัก สอง ปีได้ไหม ผมคิดว่าถ้าสมมุติเราไปอยู่ในสถานศึกษาในตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมันเหงา
ค่ะ
แต่เราจะมีสมาธิจดจ่อกับการเรียน
ถูกต้อง
เนื่องจากว่ามันมีการลดปริมาณนักเรียนในห้องเรียนด้วย
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็เขาจะแบ่งกลุ่มในกรณีที่น้องๆเนี่ยอาจจะเลขที่เป็นเลขคี่จะมาเรียนในช่วงสัปดาห์นี้
นะครับ ครับ
หรือเรียนในวันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคี่ที่เป็นเลขคู่ ก็จะมาเรียนในช่วงสัปดาห์นี้สลับกัน แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ
ครับ
เขามีห้องพิเศษที่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ
อืม
เขามีเครื่องฟอกอากาศด้วยค่ะคุณ
โอ้โฮ ดีมาก ๆ เลยครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นนะครับของโรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลก